จากที่เราสังเกตนะคะเพื่อนๆบางกลุ่มในห้องเรียนนะคะใส่ถุงเท้าสีมาโรงเรียนค่ะ ซึ่งผิดระเบียบของโรงเรียนนะคะ และมีการทำตามกันเกิดขึ้นค่ะ เช่นรุ่นพี่ใส่นะคะรุ่นน้องทำตามค่ะทำให้เกิดการใส่ถุงเท้าสีในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะ สาเหตุนะคะเกิดจากนักเรียนใส่ถุงเท้าสีมาโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปัญหานะคะคือนักเรียนนะคะไม่ตระหนักถึงกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะและไม่มีวินัยในตนเองค่ะ
ค่ะหลังจากที่ห้องของพวกเรานะคะ ได้เล็งเห็นปัญหาเกี่ยวกับการแต่งกายไม่ถูกระเบียบของห้องเรียนนะคะ พวกเราจึงได้เรียกประชุมกันค่ะ เพื่อจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ได้นำโครงงานนี้นะคะ ขึ้นไปนำเสนอหน้าเสาธงค่ะ เพื่อเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะ หันมาแต่งกายถูกระเบียบค่ะ โดยการไม่ใส่ถุงเท้าสีมาโรงเรียนค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ตระหนักถึงการมีวินัยในตนเอง การแต่งกายตามกฎของโรงเรียนและการแต่งกายให้เรียบร้อยค่ะ
จากที่นักเรียนชั้นม .5/2 ได้ทำโครงงานปราศจากถุงเท้าสีขึ้นมานะคะ ผลที่ได้รับนะคะก็คือ 1. นักเรียนชั้นม .5/2 ไม่ใส่ถุงเท้าสีมาในวันเรียนค่ะ 2. นะคะคือนักเรียนชั้นม .5/2 มีระเบียบวินัยในตนเองค่ะ 3. นะคะก็คือนักเรียนชั้นม .5/2 แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ